ก็กล่าว ไม่มีอะไรจะกล่าวมากไปกว่า ความรู้สึกที่ เรียกว่าตื้นตันใจกับผู้ใหญ่ที่ยังคิดถึงพวกเราเนาะรุ่นต่างๆจนรุ่นหลานวันนี้นี่อยากให้หลายๆคนออกมาพูดออกมาแนะนำตัวเองนะในระหว่างที่ทานข้าวกันไปก็ถือว่าอาหารเป็นเรื่องรองนะเป็น
จริงจริง อืม อืม
ความสัมพันธ์ของญาติพี่น้องเป็นเรื่องอันดับหนึ่ง
จริง
งั้นนี่ใครขึ้นมากล่าวอะไรได้ก็ขึ้นมาเลย
อ่ะเฮียตัวตีหน่อย
เออลึกลึกลึก คนร้องเพลง
เฮ้ยวันนี้
เออนี่นักร้องตัวจริงก็มานะ อาซ้อสองท่านกล่าวไหม
อาซอเตีย กล่าวนิดนึง
นะกล่าวนิดนึงค่ะอาซ้อ
อ่า
เชิญอาซ้อหน่อยเนาะ
เย้
ดีใจที่ได้มาเจอลูกหลานกัน แล้วก็ถ้าไม่มาปีใหม่นี้เราก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะขอให้ทุกคนก็ปีใหม่ที่มาก็เจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้นนะ
ขอบคุณค่ะ ใครอีก
ทีนี้อาซ้อ พูดจากใจพูดจากใจพูดอะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้
อ่า
หลานให้เจริญเจริญแล้วก็รวยรวยปีใหม่นี้ตรุษจีนนี้เนาะให้รวยรวยทุกคนแล้วก็ให้เจริญเจริญ ให้ ดีทุกอย่างนะเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เจ๊เป้าเจ๊เป้า เจ๊เป้าเฮียตัวตีโต๊ะอาวุโส
เอาเรียงเลยโต๊ะนี้เอาเจ๊เป้าเอาเรียงเลยเอาเลย
เรียงเรียงเรียงเบอร์เรียงเบอร์ เรียงเบอร์เรียงเบอร์
เอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นเลย
ก็ ขอสวัสดี ทุกๆคน นะคะ แล้วก็ คือไม่รู้จะพูดอะไรดีใจ ดีใจมากที่ได้เจอหลานๆ เจออาเฮียอาซ้อ เคยเจอตั้งแต่เล็กๆแล้วแหละ เคยไปที่บ้าน อาซ้ออาเฮียทุกบ้านเลย แล้วก็เคยไปอยู่บ้านอาซิเจก ตอนเรียนหนังสือก็มาอยู่บ้านอาซิเจกเพราะฉะนั้นยังรู้จัก เด็กๆอ่ะ อาซ้อทั้งหลายเนี่ยเห็นเด็กๆ แต่ตอนโตนี่ไม่ค่อยเจอกัน อาซ้อก็เป็นครูก็ อวยพรให้ทุกคนมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ให้เฮงๆ
เฮ้
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะเฮ้ อ่าอาเฮียติงลี่
ไอ้เฮียติ๊งลี่
<laughs>
ได้รู้จักกัน
ครับ วันนี้นะครับเป็นวัน มงคลวันหนึ่ง ที่ได้มีการจัดรวมญาติ ขอให้ทุกคน หดชัยหดชัยหดชัยครับ
เย้ อ่ะ อ่ะ
ต่อไป
ต่อไปต่อไป
อ่ะ
อ่ะเฮียก่อนเฮียก่อน เออ ผู้
เรียงอายุ
เรียงอายุ เรียงอายุ
ปีนี้ปีใหม่ ผมได้มาดู ปีละ ให้ทุกคน ก็ดียิ่งขึ้นไปเพราะว่าเฮียก็อวยพรกันหมดแล้ว เลยไม่รู้จะอวยพรอะไร ก็เฮงเฮงรวยรวย
เย้ พี่มน
ก็สวัสดีปีใหม่ทั้งไทยทั้งจีน วันนี้ดีใจมาก เตรียมเสื้อผ้าไว้จะเอาชุดไหนนะ จะเอาชุดไหนนะ ไปไปมามาอันไหนเราก็สวยอยู่แล้ว
จริง อันนี้จริง
เพราะ ใจเรามีความสุขคิดว่าเราจะได้เจอญาติพี่น้องเรา ซึ่งนานมาก แล้วก็ตั้งแต่โควิดมานี่ขนาดไอเฮียอาซ่อที่เราเคยเจอกันทุกปี ยังเว้นเว้นห่างๆ
เย่จริงจริง
แล้วที่ ญาติญาติ หลานหลานๆที่อยู่ห่างๆกันก็บอกเลย โอ้ โตขึ้นมาตั้งเยอะเลยอ่ะ จากเห็นเขาตัวเล็กๆ อย่างนี้จนตัวเขาสูงกว่าเราแล้ว ถ้างั้นความคิดถึงอันนี้บอกเลยเป็นความผูกพัน เป็นเชื้อสาย เป็นความจริงใจที่เรามีให้ต่อกัน ขอให้ทุกคนรักษาอันนี้ไว้ ปีต่อต่อไปเราจะต้องเจอกันอีก
เย่
และเจอในสภาพที่เรามีความสุข ร่างกายแข็งแรง สติปัญญาเฉลียวฉลาดทุกคนในด้านที่เราถนัด แล้วก็ มีจิตใจที่ดี มีการค้าที่เจริญรุ่งเรืองทำเงินทำกำไรได้มากขึ้น คนที่ทำงานก็ขอให้ได้ตำแหน่งดีๆ เงินมากๆ ผลกำไรจากทั้งร่างกายทั้งจิตใจทั้งการค้า ขอให้สมบูรณ์ทุกประการ
เย้ พูดหมดแล้ว
พูดไม่เป็น ไม่เป็น
นี่
เหมาหมดเหมาหมดเอ้า
ขนาดพูดไม่เป็นนะเนี่ย
เจ๊บอลบอกว่าไม่รู้จะพูดอะไรเนี่ยเหมาหมดแล้ว
เดี๋ยวพาไปช่วยหาเสียงได้เลย
ก็อยากจะบอกว่านะครับครั้งแรกที่เจอกันผมยังเป็นตี๋อยู่ ตอนนี้กลายเป็นผู้อาวุโส สิ่งหนึ่งที่ มีวันนี้ได้ก็คือคำว่าญาตินะครับ จากคำว่าเด็กกลายเป็นผู้ใหญ่จากคำว่าผู้ใหญ่กลายเป็นผู้สูงอายุ แล้วก็มารุ่นต่อไปที่อยู่โต๊ะนั้น ซึ่งจะมาเป็นผู้แทนในวันข้างหน้ากัน นี่คือญาติ นี่คือมิตรสหาย นี่คือ เรียกว่าความผูกพันนะครับ ที่ควรที่เรามีต่อกันนะครับ ตั้งแต่รุ่นพ่อมาถึงรุ่นปัจจุบันและจะเป็นรุ่นต่อไป ขอให้พวกเราทุกคนนะครับ ที่อยู่ ณ ที่นี้นะ โดยเฉพาะรุ่นต่อไปที่อยู่โต๊ะนู้นนะ ช่วยกันรักษานะครับ รักษาในสิ่งที่เป็นน้ำจิตน้ำใจ ความดีงามจากญาติมิตร เพื่อที่จะทำให้ ความเป็นสัมพันธไมตรีของฉันพี่น้องเนี่ยอยู่ต่อไป วงศ์ตระกูลนะครับ เป็นสิ่งที่เราจะต้องสืบสานต่อตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษตั้งแต่ประเทศจีนมา เฮียเกาโค้งนะครับ อาซ้อ มาถึงรุ่นปัจจุบันเรา แล้วก็เป็นรุ่นต่อไป ขอให้นะครับรุ่นลูกทุกคนนะครับ ช่วยประสบความสำเร็จ เพื่อที่จะเป็นคลื่นลูกใหม่มาแทนพวกเราในวันปัจจุบันนี้ ขอบคุณมากครับ
โอ้
เอาไปเลย
เบอร์อะไร เบอร์อะไร